วันนี้ค่ะโนจะพาทุกคนขึ้นดอย เขื่อนแม่สวยข้างล่างค่ะ ไปมาแล้ววัดแสงแก้วโพธิญาณ กลัวเอาฉันกลับเข้าไปดิ โอ้สำลักว่ะขอทำใจก่อน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel noelwelldone ยังเขินทุกครั้งที่พูดคำนี้ วันนี้ค่ะโนจะพาทุกคนขึ้นดอย นี่ดูชุดก่อน วันนี้นะคะเรามาในธีมนักสำรวจใจพร้อมไม่พร้อมไม่รู้แต่ว่าชุดพร้อมแล้ว แล้ววันนี้นะคะ นอกจากจะไปดอยช้างแล้วเราก็น่าจะแวะวัดด้วย ก่อนที่จะขึ้นดอยนะคะ เดี๋ยวเราแวะไปหากาแฟทานกันก่อนดีกว่า ไปกันเลย
Fuck. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine. Oh.
1:2 Coffee Brewer ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นร้านกาแฟที่กาแฟดีค่ะ ราคาก็ดีด้วย ที่สำคัญนะคะ ชื่อร้านเขามีความหมาย 1 ต่อ 2 1 to 2 ของเขาเนี่ย ก็คือที่มาในการทำกาแฟ Perfect Shot นะคะ เป็นเอสเปรสโซ่นั่นเอง ซึ่งก็เป็นสูตรของทางร้านอีกด้วยค่ะ ที่ร้านนี้นะคะมีทั้งหมด 3 สาขา อยู่ใจกลางเมืองเชียงรายเลย แล้วก็ที่ร้านนี้นะคะจะตกแต่งสไตล์ loft แต่ละสาขาเนี่ยก็จะตกแต่งไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
When the sun come out, might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down.
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดแสงแก้วโพธิญาณค่ะ วัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สวยค่ะ ซึ่งก็เป็นทางเดียวกันกับที่เราจะไปดอยช้างนะคะ ก็เลยมาแวะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตเราก่อนเนาะ ความเป็นมาของชื่อวัดนี้นะคะ เขาว่ากันว่าวันหนึ่งท่านครูบาอริยชาติ ท่านเกิดนิมิตว่าฝนตกหนักมากมองอะไรไม่เห็นเลย ซึ่งท่านก็เดินหลงป่าอยู่บนภูเขาสักพัก ก็ได้เห็นทั้งป่าบนภูเขาเนี่ยมีดอกบัวบานเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีแสงสว่างไสวสวยงาม ท่านจึงคิดชื่อได้จากเหตุนิมิตที่เห็นแสงเรืองรองเหมือนบัวที่ผุดขึ้นมาพ้นน้ำแล้วก็เปล่งแสงคล้ายแสงแก้ว จึงได้ชื่อว่าวัดแสงแก้วโพธิญาณนั่นเอง อุ๊ย รู้หมดเลยว่าอ่านสคริปต์ <laughs> ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บ watportal.com ด้วยนะคะ <laughs> สำหรับใครที่มาถึงวัดแสงแก้วโพธิญาณแล้วนะคะ จะต้องตะลึงกับความอลังการของสิ่งปลูกสร้างในวัดค่ะ ความอลังการสวยงามยิ่งใหญ่ของวัดนี้นะคะ ครูบาอริยชาติท่านได้ออกแบบเองทั้งหมดด้วยค่ะ สำหรับใครที่ใส่กางเกงขาสั้นมานะคะ สามารถเดินเยี่ยมชมรอบๆได้ แต่ว่าจะไม่สามารถเข้าไปในพระวิหารได้นะคะ แต่ใครที่อยากเข้าไปในพระวิหารเนี่ยก็สามารถหาซื้อผ้านุ่งผ้าสิ้นหรือว่าเป็นกางเกง ก็จะมีขายอยู่บริเวณลานด้านล่างค่ะ ก็สามารถซื้อได้เลย เดี๋ยวโนจะพาไปชมความสวยงามใกล้ๆด้านบนนะคะ ขึ้นไปเยี่ยมชมด้านบนกัน เคาะระฆังบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ว่าเรามาถึงแล้วนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเคาะเพื่ออะไรไม่รู้นะ แต่เนี้ยความเชื่อส่วนบุคคล ไปมาแล้ววัดแสงแก้วโพธิญาณ แม่สวยข้างล่างค่ะ เชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติรู้ <laughs> ไปเถอะร้อน กลัว เอาฉันกลับเข้าไปที่ ช่วยด้วย
วันนี้อากาศร้อนผมงั้นผมเลือกโทนสว่างให้นะครับ ผมจะเอาตัว natural กับตัว honey process จะได้ความเป็น winey จาก natural เป็นโทนผลไม้โทน peach stone fruit นะครับ แล้วก็มีความเป็น sweetness จาก honey อันนี้เป็นการเติมออกซิเจนเข้าไปให้ เพื่อให้หนึ่งให้กาแฟในรสชาติมันมีได้รับอากาศออกซิเจนเข้าไปมันจะเกิดความ bright เวลา slurp แรกให้ slurp อย่างนี้นะครับ ถ้ามันเป็นสเปรย์ให้เนี่ยเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ตามด้วยความหวาน
เขาบอกว่าวิธีการชิมกาแฟดริปที่ถูกต้องคือให้สูดเข้าไปเหมือนกับเราพ่นสเปรย์อะแบบ
body ไม่หนัก ใช่ครับคล้ายๆ
พูดทำไมอ่ะ
อย่างนี้
เพราะบางคนอันนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมัน
รับถึงรสที่แท้จริงของกาแฟนะคะ
คือต้องเข้าใจว่ากาแฟคือผลไม้มีรสชาติ
มัน fruity มากเลยทุกคน
นิดหนึ่งทำให้สดชื่น
อันนี้คือกาแฟอะไรอะคะ
อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟ อาราบิก้าของดอยช้างนี่เลยครับ
ของดอยช้าง
เมล็ดจากดอยช้างครับของใหญ่โยฟาร์ม slurp หนึ่งครั้งแล้วก็กินได้เลยเบาๆใช่ครับ
ถูกต้อง
อืมดีมากเลยค่ะ
กินกาแฟ
ต้องป๊อปสูตรจนเราแบบ
drip ต้องกินแบบเบาๆ
เราทำถูกไหมเมื่อกี้ต้องใช้พลังปอดขนาดไหน
ต้องดังกว่านี้
เบอร์เบาไปเลยเจอน้องป๊อปเข้าไป กลัวสำลักว่ะขอทำใจแบบน้องป๊อปทำยังไงนะ
น้องทำแบบ
เสียงชัดมาก
ไปดีนิดนึง
เฮ้ยหวานกว่าเมื่อกี้อีกตอนนี้ความเปรี้ยวลดลงแล้วก็ความหวานอะเด่นขึ้นมา
แล้วพออากาศเย็นลงไปนิดนึงตัวนี้จะเปรี้ยวแล้วก็หวานกว่าเมื่อกี้ แล้วก็จะมีความชุ่มคอมากขึ้น
รสชาติก็จะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของกาแฟด้วย
ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นกับองค์ประกอบว่าคั่วแบบไหน อันนี้คือผมเรียกว่าการคั่วแบบ filter ครับ
Filter filter.
ใช่ครับมันเป็นคั่วแบบการคั่วที่ใช้สำหรับการ drip คือเป็นการไม่ใช่คั่วอ่อนสำหรับเครื่อง แต่เป็นการคั่วที่ดึง character ของแต่ละตัวแบบฟิลเตอร์
ถ้าเกิดจะเทียบกับการคั่วอ่อนคือมันอ่อนกว่านั้นใช่ไหม
มันอาจจะไม่ได้อ่อนกว่านั้น แต่การเล่นไฟไม่เหมือนกัน
เป็นเทคนิค
มันเป็นเทคนิค
ของที่นี่นะคะ
ใช่ครับ
อยากชิมกาแฟแบบนี้ก็ต้องมาที่นี่นะคะ มาดอยช้างต้องแวะมายาโยฟาร์ม
ไอเนี้ยมันจะมีความเป็นการ แก้วใหญ่ๆพอดื่มเสร็จปุ๊บเขาเข้าไปนอน มันจะทำให้การหลับหลับลึกหลับสบายแล้วพอร่างกายผ่อนคลายคือหลับหลับแค่1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงร่างกายก็จะ fresh มาก อันนี้คือสิ่งที่ ทำไมครับ
เมื่อกี้พี่เขาเพิ่งเล่าให้ฟังนะคะว่ากาแฟ 2 ประเภทเนี่ยทำงานแตกต่างกัน ก็คือโรบัสต้าเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล้วก็ตื่น พร้อมจะทำงานนะคะ ก็ควรจะกินในช่วงเช้า ส่วนตัวอาราบิก้าเนี่ยควรจะกินช่วงก่อนนอน เพราะว่าเขาจะกินเพื่อให้ร่างกายรู้สึก relax ผ่อนคลายนะคะ หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ ว่ากาแฟสายพันธุ์ของมันน่ะจะมีความสามารถที่แตกต่างกันแบบนี้นะคะ สุดยอดเลย ใครที่อยากได้ความรู้ดีๆ ในเรื่องของกาแฟแบบนี้ก็แวะมาที่ yayocoffee ได้นะคะ มาทานกาแฟดริปมานั่งคุยกับพี่บีได้นะคะเขามีความรู้ด้านกาแฟแบบแน่น ๆ เลย นอกจากเที่ยวแล้วก็ได้ความรู้ด้านกาแฟด้วยนะ
เจอกับพี่บีที่ยาโยสโลบาร์
มาค่ะชาวแก๊งขึ้นดอยแล้วก็ขอแคปชั่นเกี่ยวกับป่าเขาคนละหนึ่งแคปชั่นค่ะ ไปค่ะน้องยู
เบื่อแล้วไปเที่ยวเขาไปเที่ยวกับเราดีกว่า
โอ้ดิน
รักป่ารักเขา รักเราด้วยนะคะ
น้องตูน
เดินป่าเดินเขามาเดินกับเราเปล่า
โอ้
มาได้อะ
ข้างหลังอาจจะเป็นเขาแต่ข้างเราอาจจะเป็นเธอก็ได้นะคะ
สดใสกว่าเขาก็เราแล้วล่ะอ่านโพยด้วย น้องจาก
มีร้อยให้ร้อยถึงมีน้อยก็ให้ทั้งหมดที่มี
โอ้เดี๋ยว มันไม่เกี่ยวกับเขามันเกี่ยวกับเรา
อารมณ์นิดนึงไง
ขายของ ทุกคนคะ กล่องนี้ดูคุ้นๆไหมคะ ใช่ค่ะหนูอยู่ในห้องน้ำแล้วห้องน้ำที่นี่ก็คือ open air ห้องน้ำวิวหลักล้าน ทุกคนคะแล้วตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่คาเฟ่ thebc2 นะคะ thebc2 เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่โนอยากจะแนะนำใครก็ตามที่ขึ้นมาดอยช้าง จะเป็นคาเฟ่ที่ถ้าโนจำไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นคาเฟ่สุดท้ายก่อนถึงยอดดอยเลย คือจะอยู่ในจุดที่สูงมากๆเลยนะคะ ชื่อร้านเนี่ยหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า thebc2 เนี่ยย่อมาจากอะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นนามสกุลของเจ้าของร้านค่ะ เจ้าของร้านเขามีเชื้อสายอาข่านะคะ ก็คือนามสกุลเนี่ยสามารถทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเลยก็คือ BC2 โอเคนะ ส่วนดอยช้างนะคะ ดอยช้างเนี่ยอยู่ในอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวเนี่ยก็มาได้ตลอดทุกฤดูเลย เพราะว่าช่วงที่โนมาเนี่ยก็เป็นช่วงหน้าฝน แต่ว่าโชคดีที่ฝนไม่ตก ทางเนี่ยไม่ชันมาก โนขึ้นมาทางแม่สวย แล้วก็เดี๋ยวจะลงอีกฝั่งหนึ่งคือขึ้นแล้วก็ไม่ได้ลงทางเดิมนะคะ ดอยช้างจะเป็นยอดดอยสูงที่อยู่ในเทือกดอยวาวีค่ะ เป็นแหล่งต้นน้ำแม่กรณ์ด้วย ที่นี่ก็จะมีชาวเขาเผ่าต่างๆ มาอาศัยอยู่ด้วยนะคะ ในหมู่บ้านดอยช้างเนี่ยก็จะมีการจัดตั้งเป็นสถานีทดลองการเกษตรบนพื้นที่สูง เพื่อส่งเสริมการปลูกพันไม้เมืองหนาวค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเสียงการก่อสร้างต่อเติมนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าที่ร้านเขามีการขยายพื้นที่นิดนึง แล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เด่นของดอยช้างเลยนะคะ คงไม่มีใครไม่รู้จักกาแฟดอยช้างใช่ไหมคะ ปลูกที่นี่แหละค่ะ ใครที่มาเชียงรายนะคะ พลาดไม่ได้เลย คอกาแฟเนี่ยต้องขึ้นมาชิมกาแฟ ปลูกสดๆคั่วสดๆ บนยอดดอยช้างโนแนะนำเลยค่ะ คลิปนี้นะคะโนก็พาทุกคนมาเที่ยวดอยช้าง 1 วัน หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้โนด้วยค่ะ ในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย